สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับเจ้า Camry สองจุดสี่ Hybrid ดี วี ดี ประหยัดน้ำมันสุดๆครับผม อ่า คันนี้นะครับ เป็นรถสีบรอนซ์ฟ้าปี สองพันสิบ ครับ สวยมากๆครับผม เป็นรถบ้านมือเดียวนะครับ อ่า สีเต็มทั้งคัน สวยเงางามครับ ไม่ต้องห่วงครับคันนี้ ไฟหน้าดีไซน์โฉบเฉี่ยวสุดๆนะครับผม อ่า ฝากระโปรงท้ายมีที่เก็บของสัมภาระได้เยอะพอสมควรครับ ห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีน้ำมันรั่วใดๆทั้งสิ้น เราเช็คให้หมดแล้วครับ ห้องโดยสารภายในก็ขาวสะอาดเป็นเบาะไฟฟ้าครับตัวนี้ ข้างหลังก็กว้างขาวสะอาดครับ เราเก็บให้หมดเรียบร้อยครับ อ่า ครับผมดีไซน์ตัดลายไม้สวยมากๆ พวงมาลัยก็ตัดลายไม้นะครับ ปรับกระจกไฟฟ้าทั้งคันครับคันนี้ อ่า เบาะไฟฟ้าสามารถปรับระดับได้ครับหลายทิศทางครับ อ่า แอร์หลังยังใหม่ๆอยู่เลยครับ คันนี้สวยกิ๊บเย็นฉ่ำ อ่า เป็นจอ ดี วี ดี นะครับตัวนี้ มี วิ่งคันนี้วิ่งแค่แสนหกหมื่นกิโลเท่านั้นนะครับ คุ้มสุดๆ แบตเตอรี่ไฮบริดก็เพิ่งเปลี่ยน ลายไม้ใหม่เงางามกิ๊บ เอ่อ ออปชั่นเสริมตัวนี้แต่งเป็นตัวบอกความเร็วออโต้นะครับผม อ่า คันนี้ราคาเพียง สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท สนใจตามเบอร์โทรนี้เลยครับ